มาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ
อยากมามันบ่มีเวลา
<chuckles>
อื
ทำงานเนาะค่ะเนาะเอาให้โชคให้หมานเด้อค่ะงวดนี้
ม
ที่ที่แรกก็ตั้งใจว่าสิมาวันพระ
บาดนี้
อ่ะ
ที่ยี่สิบเก้า
อ่า
อืม ก็
มื้อ
แต่
เลยมาก่อน
นี้ก็เลยมาก่อน
แต่ใจ
อืม
ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็พา เอฟ ซี ทุกท่านมาที่ ป่าแมคโครนะครับผมเพราะว่าวันนี้ พี่สิทธิ์คนนอนนานะครับผมวันนี้จะ มีช็อตเด็ดมาฝาก เอฟ ซี นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางกันครับผม เอาตอนนี้เรากำลังเดินไปนะครับผมเดินไปวันนี้พี่สิทธิ์นะครับจะเอาน้ำแดงมาเส้นนะครับมาเส้นหรือมา ให้หรือมาไหว้นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับเผื่อจะมีแนวทางเนาะ เพราะว่าพี่สิทธิ์ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับผมเพราะว่าท่านเพื่อนก็ได้ทำงานไปทำงานอยู่ที่อุดรนะครับ พี่สิทธิ์ก็ไม่ได้อยู่นี่แล้วเนาะแต่วันนี้ยังคิดถึงกันอยู่ก็เลยมาขอ พรมาฝาก เอฟ ซี หรือว่ามาขอแนวทางนะครับ อ่ะเราถึงแล้ว อันนี้เราก็ตาม พี่สิทธิ์นะครับหรือไอ้สิทธิ์นะครับไอ้สิทธิ์ไอ้นะครับผมไม่ใช่ไอ้เนาะไอ้ ไอ้สิทธิ์คนนอนเฝ้าแมคโครครับผม เดินตามภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามาตอนโพเพโพเพพอดีตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณคร่าวๆนะครับผม วันนี้เราได้มีโอกาสตามพี่สิทธิ์มา เพราะพี่สิทธิ์ก็ไม่กล้ามาคนเดียวครับเพราะย่าน ใช่ไหมพี่
อันนี้ก็กำลัง
<laughs> อ๋ออันนี้เราเดินตามพี่สิทธิ์นะครับผมวันนี้ก็คุยกันพูดกันเล่นๆไปนะครับเพื่อให้ ไม่วังเวงนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ
อันนี้ก็มา
มาถึงศาลแล้วนะครับผมมาถึงศาลแล้วเนาะ
คือศาล
ครับ อ๋อถึงแล้ว
นี่ก็นี่คือศาลเพิ่นเนาะ
นี่นะครับศาล อ๋อขออนุญาตบาดคำนะครับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม
ขออนุญาตบาดคำเด้อจ้ะ
วันนี้ ครับ เราได้ นำน้ำแดง
บ่ได้มาร่วมเกินเด้อ
มาเส้นนะมาไหว้นะครับผมมาไหว้ภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะครับ พี่สิทธิ์เป็นคน พามานะครับผม เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ
ว่ามีศาลเนาะค่ะเนาะบ่ได้ขึ้นมาจักืเทื่อ
อ ม โอ้มืดเร็วแท้
ปล่อยตัวนี้เป็นผู้มาเฮ็ด
คือมืดไวแท้บาดนี้
ฮะ
ปล่อยตัวนี้เป็นผู้มาเฮ็ด
<chuckles>
เอ้าพี่สิทธิ์เป็นคนมาทำเหรอครับ
โอ้พี่สิเป็นคนเฮ็ดบาดนี้
พ่อสิเป็นคนมาเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ
อืมถวายน้ำแดง ขนลุกเลยค่ะ มาจุดนี้คือมืดไวแท้หนิ
มืดมืดมืดมากเลยครับผมมืดอื้อคือเลย
เอามาเอา เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
เพิ่นมาเพิ่นมาเอาอยู่นี่
โอ้คนมาขอเลขขอเบอร์ขอหวยอยู่นี่เหรอครับพี่สิทธิ์
มาเอาอยู่หม้องนี้
อืม
ข้อยก็เลยเอาศาลมาตั้งนี่เลย
เออเอาเอา
อืม พี่สิทธิ์ก็
พี่สิทธิ์คนนอนเฝ้าแมคโครนะครับผม บรรยากาศนะครับ <laughs> บรรยากาศ
จะเป็นคนบ่ายเด้วยค่ะบ้านนี้
เริ่มมืดแล้วนะครับเอฟซี
พอสิเราเป็นคนไหว้
ครับ เนาะ
ตอนนี้ก็
ครับวันนี้ก็จุด
ตั้งมันไปอะไรนี่
ครับ ก่อนที่พี่สิทธิ์จะมาพี่สิทธิ์เมื่อคืนฝันดีนะครับผมฝันดีมากเลย
มันขึ้นฝันบ่ค่ะนาทิต
ฝัน ฝันว่าสิไปหยังว่าซั่น สิไปเฮ็ดหยังงานแม่ว่าซั่น
อืม
สิพาไปวัดนี่ว่าซั่น
อืม
พาไปวัดสิพาไปเที่ยวว่าซั่น
ผู้ใดบอกค่ะ
ฝันฝันว่ามีอั่น ผู้หญิงใส่ชุดเขียวๆไปบอก อย่าไปเด้อว่าซั่นสิ
อืม
อืม
พาไปสิพาไปวัดว่าซั่น รู้จักไปเฮ็ดบุญนะว่าซั่น
อืม โอ้
อย่าเอาแต่ได้อย่าเอาแต่ได้ว่าซั่นว่า
ครับ
อืม
วันนี้ก็ได้เอาน้ำแดงมา ไหว้นะครับผมมาไหว้
เอาจุดตรงเทียนนั่นนะสิ
จุดจุดตรงเทียนก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่สิทธิ์ก็จะอธิษฐานจิตนะครับผม
ขอโชคขอหมานเด้อค่ะ
ขอโชคขอหมาน
ขอโชคขอหมานน้ำเพิ่นนะคะมัน
ครับ เผื่อมีโชคมีลาภนะครับผม
ให้ เอฟ ซี ถืกน้ำเด้อภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
เฮ็ดให้อยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นลบแมคโครดู
ว่า
อืม
อื
เพิ่นเลยบักโคฝัน
ม ครับครับ
เพิ่นเฮ็ด
เนาะ
อันนี้พ่อสิทธิ์จะกำลังจะอธิษฐานจิตเนาะจ้ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มืดแน่นะคะเนาะ มาไหวยามนี่พอดี
ปักข้างล่างก็ได้ เนาะ ดีใจแล้วนะครับเนาะได้มา ได้กลับมานะครับได้กลับมาก็พี่สิทธิ์ก็ดีใจ ทีนี้จะสอบถามความฝันนะครับผมว่า ก่อนที่จะมาวันเนี้ยได้ฝันแบบไหนย้ำให้ทาง เอฟ ซี ได้ฟังอีกสักรอบหนะครับ
ได้ฝันนอนดูฝันว่าบ่ต้องไปเด้อเฮ็ดงานมื้อนี้พาไปเฮ็ดบุญว่าซั่น
โอ้
อยู่วัดอั่นเขาเจ้ากำลังสิบวงสรวงสิมีบุญใหญ่เด้อว่าซั่น
ครับ
บ่ไปนี่บ่ได้เด้ว่าซั่นว่า
อืม
เขาเจ้ามาบอกนี่ก็เลยฮู้เมียขึ้น
ครับ
ฮู้เมียขึ้นบัดนี้ตีห้าแล้วไปเฮ็ดงานบ่ทัน
อ่า
ก็เลยมาพีเลยว่าว่าสิบ่ได้มาแล้ว
อืมน่ะน่าจิตได้
ที่ว่าเขียนใส่แขนยังไงครับ
เขียนใส่แขนนี่แหม
มันมื้อก่อนมื้อไปมื้อวานมื้อก่อนมื้อก่อนนี่
ครับ
ได้ฝันฝันว่าได้ไปอาบน้ำ
อืม
อาบน้ำก็ได้ถูหูขี้ไคลว่าซั่นถูสบู่ออก
อืม
บัดเลขเลขมันขึ้นอยู่แขนว่าซั่น
เออ
อืมขึ้นอยู่หม้องใดค่ะ
เลข เลขขึ้นอยู่แขนเลขที่แรกเห็นเป็นเลขสี่ว่าซั่น
หม้องใด น่ะยืน
อืม
ก็เลยถูไปถูมาบัดเอ้าบัดเห็นแปดหนึ่งสี่บัดนี้
โดนโดน แปดหนึ่งสี่อยู่แขนเนี่ย
แปดหนึ่งสี่
เออ
สามตัวเลยบ่ค่ะ
ก็เลยเห็นแปดหนึ่งสี่ก็เลยว่าเอ้ามันก็ตรงกับเลข
อืม
YouTube มื้อมื้อนั้นนี่ว่าก็เลยว่าไปจุดธูปอยู่ในห้อง
อืม อ่า
ก็เห็นสี่สี่หยังสี่หนึ่งแปดว่ะ
สี่หนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่เอาตัว
อืม
อืม
เดียวกันอ้าวบาทนี่เพิ่นให้โชคกันที่เนาะค่ะ
โอ้ อันนี้คือมั่นใจเลยใช่ไหมครับพี่สิทธิ์
มั่นใจซื้อเลยซื้อแล้ว
ที่เนาะ
ซื้อกี่ใบแล้ว เอามาโชว์หน่อยครับ มาโชว์หน่อย
เอ
โอ้
ยมักหลายซื้อ้แล้วว่าซั่นงวดนี้
โอ้พี่สิทธิ์ซื้อแล้วนะครับผม
คือมั่นใจตัวนี้มัก
พ่อสิทธิ์เพิ่นมักหลาย
เออมักมักส่วนตัว
มั่นใจแรงจ้ะ
โอ้
ค่ะเอาบาทนี่กำลังสีงัดง่ายลอตเตอรี่มาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ
อืม
ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะคันมักนำพอสิทธิ์ก็ไปดึงลอตเตอรี่ได้เนาะ
ซื้อแล้วก็เลยตัดตัดเสื้อเอา
โอ้เพิ่นจัดมาบ่แม่นหน่อยใบตัวนี้
อืม
อิหยังแหน่พอสิทธิ์นี่
สี่หนึ่งแปดแปด
ห้าหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดเจ็ดสี่หนึ่ง
ไปเรื่องอยู่เพีย
มีทุกช็อตเลยค่ะอิหยังศูนย์หนึ่งแปดก็มี
ถ้ามีหนึ่งแปดนี่พี่สิทธิ์เหมาเกลี้ยง
เออขอให้ติดแปดแมันบ่
โอ
หนึ่งแปด้
ครับผม
อีกสี่สองก็มีสี่หนึ่ง
สี่สองสี่หนึ่ง
หนึ่งแปดอืมบานนี้ขอถ่ายรูป
อันนี้อันนี้ก็เลยมาตัดตัดเอาอยู่นี่มาใส่
ครับ
ตัดมาเล่น
อืมซึ่งเขาจับคู่เอาทุกช็อตยานพลาดว่าสันเถอะเนาะค่ะเนาะ
อื
อืม
เดี๋ยวได้ขอเบิ่งไกลๆเออจับนิ่งๆนะคะ
ม
เดี๋ยว
ค่ะค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปพร้อมอืมค่ะบาทนี้ชัดเจนชัดแจ๋วเนาะค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้คือเลขที่หน้าซิดมากส่วนตัวแล้วก็มีหลักฐานว่าซื้อแล้วเรียบร้อย
ครับ
บ่มีตัวเนาะพอสิทธิ์เนาะ
อืม
ค่ะเมื่อนี้ก็เลยมาขอโชคนำ
อืม ภูมิเจ้าที่
ปู่เพิ่นภูมิเจ้าที่เพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ก็ได้เอาน้ำแดงเอาหยังมาไหว้เนาะค่ะ ขอโชคขอมาเด้อบาดนี้ให้
อืม
เอฟ ซี พร้อม
ครับ
ภูมิเจ้าที่มื้อนี้ได้ไหว้น้ำแดงแล้วมีความรู้สึกว่าสำบายใจ
สบายใจไหมครับ
สำบายใจบ่บาดนี้
ดีใจไหม
สบายใจ
เออเป็น
ดีใจไหมครับที่ได้มา
คนมุ่นอยากมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ
อยากมามันบ่มีเวลา
อื
ทำงานเนาะค่ะเนาะเอาให้โชคให้หมานเด้อค่ะงวดนี้
ม
ที่ที่แรกก็ตั้งใจว่าสิมาวันพระ
บาดนี้
อ่ะ
ที่ยี่สิบเก้า
อ่า
อืม ก็
แต่
แต่
เลยมาก่อน
มื้อนี้ก็เลยมาก่อน
อื
แต่ใจมาแบบใจเรียกร้องมา
มค่ะ
อ้าวโอเคครับผม
เอาบาดนี้ มันมืดลงเรื่อยแล้วทางแอดก็
ไป <laughs> มันมืดครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับ
เป็นจังไดบุเป็นอยากเมียล่ะเอ็ด
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับ ผมได้ทำตามเจตนารมณ์ตัวเองนะครับว่า จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ได้กลับมาจริงๆนะครับ ผมมาเอาน้ำแดงมาไหว้นะครับ ผมมาไหว้ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง อ่าที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ มืดแล้ว <laughs> ทางเอดมินก็จะขอตัวกลับก่อนนะครับ ผม เพราะว่ามันยิ่งมืดมันยิ่งวังเวงวังเวงยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> เอาตัวเลขก็ เอฟ ซี อาจจะเห็นแล้วนะครับ ผมว่าพี่สิทธิ์เน้นตัวไหน หยิบลอตเตอรี่ตัวไหนก็ พิจารณาดูนะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอา เดี๋ยวเดินเราเดินออกมาแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ